ครับ สวัสดีครับ เพื่อนเพื่อนพี่ๆผู้ที่รักและศรัทธาในวัตถุมงคลทุกท่านครับ ครับวันนี้โตถาวรพระบ้านก็แวะเวียนบรรจบมาเจอกันอีกครั้งนะครับ ครับเราตามหาพระบ้านนะครับในราคาชาวบ้านนะครับ มาฝากเพื่อนๆพี่ๆ FC ของเราเหมือนเช่นเคยนะครับ ครับวันนี้จะพาเพื่อนๆพี่ๆมารับชมนะครับ พระ1 ใน 5ของชุดเบญจภาคีนะครับ นี่เลยครับ พระนางพญานะครับกรุวัดนางพญาเลยนะครับ ผมองค์นี้ เป็นพระที่ สภาพ สึกกร่อนนะครับ จากในกรุเลยนะครับ ผม ก็คาดว่าเป็นพระที่แช่น้ำนะครับ แล้วก็เป็นกรุที่จมน้ำนะครับ ผม พอได้นำออกจากกรุมานะครับ พระก็เกิดการเซ็ตตัวนะครับ แล้วก็ทำให้แห้งกรอบไปแบบนี้นะครับ ผม แต่เป็นพระที่ ดูง่ายมากๆเลยนะครับ วันนี้นำของเก่าๆโบราณนะครับ แล้วก็ดูง่ายๆนะครับ มาฝากเพื่อนๆพี่ๆ FC ของเรานะครับ นี่ครับด้านหลังนะครับ เป็นรอยกดลงไปนะครับ นี่ครับ รอยมือกดลงไปทางด้านหลังนะครับ เพื่อให้องค์พระติดคมชัดนะครับ แต่องค์นี้เป็นพระที่น่าเสียดายนิดนึงนะครับ เพื่อนๆพี่ๆ เพราะว่าพระที่ จมน้ำนะครับ ผม นี่ครับคราบแคลเซียมแคลไซต์นะครับ ปกคลุมอยู่เต็มเลยนะครับ คราบมวลสารนะครับ เผยให้เห็นองค์พระที่ชัดเจนนะครับ แล้วก็รอยแตกลั่นลานนะครับ ตรงข้างๆนะครับ นี่ครับ หากเป็นพระ ของปู่บ้านกลางนะครับ แล้วข้างๆมีรอย ปลีแยกอย่างนี้ก็แท้ดูง่ายเลยนะครับ เพื่อนๆพี่ๆ นี่ครับด้านล่างนะครับ เป็นพระที่ดูง่ายสุดๆนะครับ หากเพื่อนๆพี่ๆนะครับ ไม่ได้ติดใจในพระที่ สวยงามมากนักนะครับนำมาห้อยเพื่อเป็น พุทธคุณนะครับ ก็โตถาวรก็ยินดี แบ่งปันให้เพื่อนๆพี่ๆ FC ของเรานะครับ ในราคา 25,000 บาทนะครับ เพื่อ สมนาคุณที่ FC ของเราได้อุดหนุนแล้วก็ได้ติดตามแล้วก็ได้เช่าหาบูชากันนะครับ ส่วนองค์นี้ก็ เอาแบบราคาที่ย่อมเยามากๆนะครับ ปิดประตูเก๊ไปได้เลยนะครับสำหรับองค์นี้นะครับ หากสุภาพสตรีนะครับ มีลูกน้องบริวารนะครับ ต้องปกครองนะครับผม ให้นำพระสมเด็จวัดนางพญานะครับกรุวัดนางพญาไปห้อยนะครับ ก็จะดีมากๆเลยนะครับ จะปกครองลูกน้องบริวารได้นะครับ แล้วก็ ฐานะความเป็นอยู่ก็จะเลื่อนขึ้นดีตามลำดับนะครับผม แต่พระองค์นี้เป็นพระที่ไม่ได้ผ่านการใช้มาเลยนะครับ เพื่อนๆพี่ๆแต่เป็นพระที่ แช่น้ำนะครับ แล้วก็ลั่นลานระเบิดนะครับ ตอนที่อยู่ในกรุนะครับ ก็เผยให้ผิวพรรณ ของท่าน กร่อนอย่างนี้นะครับผม แต่ดูผิวเผินแล้วก็ ดูผิวเผินแล้วก็ยังผิวพรรณวันนะยังดูง่ายนะครับ ยิ่งด้านหลังนะครับ ดูง่ายสุดๆเลยนะครับ เพื่อนๆพี่ๆนำให้เพื่อนๆพี่ๆนะครับ ได้รับชมกันนะครับ หาก FC ของเรานะครับ ท่านใดสนใจก็ลองติดต่อมาพูดคุยกับโตถาวรพระบ้านดูนะครับ ยินดีแบ่งปันออกไปบ้างนะครับ เพื่อให้ FC ของเราได้พระที่ มีพุทธานุภาพสูงๆนะครับ เอาไว้ห้อยติดตัวและบูชากันนะครับ ครับ สุดท้ายนี้ก็ขอบารมีอำนาจทิพย์ของพระนางพญานะครับ กู่วัดนางพญานะครับ จงดลบันดาลให้เพื่อนๆพี่ๆ FC ของเราพบเจอแต่ความสุขครับ สวัสดีครับ